หญิงสาวนักข่าวคิดว่าเธอแค่กำลังสืบเรื่องบ้านต้องคำสาป แต่เธอกลับค้นพบว่าบ้านหลังนั้นกำลังสืบเธออยู่เหมือนกัน ฝนตกกระหน่ำลงบนหลังคาไม้เก่าๆของบ้านกลางป่า เสียงฟ้าร้องดังสะท้อนก้องไปทั่วหุบเขา แสงฟ้าแลบวาบเข้ามาทางหน้าต่างเผยให้เห็นเงาของผู้ชายสองคนยืนซ้อนกันอยู่ในเงามืด พี่ทีทำไมวันนี้ดูแปลกๆหญิงสาวชื่อมินเอ่ยถามด้วยเสียงสั่น ชายตรงหน้าเธอเพียงยิ้มบางๆแล้วเดินเข้ามาโอบเอว สัมผัสของเขาเย็นเฉียบ กลิ่นตัวก็ไม่เหมือนเดิม มินมองเข้าไปในดวงตาของเขา มันดูนิ่งสนิทเหมือนไม่มีชีวิต แต่แค่พริบตาเดียวเขาก็กลับมาดูเป็นคนเดิม เช้าวันต่อมาพี่ตินแฝดอีกคนเดินเข้ามาทักเธอเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เมื่อคืนหลับสบายไหมมิน เธอหัวเราะเบาๆก็สบายดีแต่พี่ทำไมวันนี้พูดจาเหมือนคนละคนกับเมื่อคืน ตินชะงัก เขามองหน้าเธออย่างงงงวยเมื่อคืนฉันกลับมาจากไร่เกือบเที่ยงคืนฉันยังไม่ได้เจอเธอเลย หัวใจของมินเต้นแรง เธอยิ้มฝืนอ๋องั้นคงจำผิด แต่ลึกๆในใจเธอรู้ว่าความรู้สึกเมื่อคืนมันจริง หลายเดือนผ่านไป ความสับสนในใจของมินเริ่มเพิ่มขึ้นทุกวัน บางคืนที่ทีอ่อนโยนจนทำให้เธออบอุ่น แต่บางคืนกลับรุนแรงจนเหมือนคนไม่รู้จัก กลิ่นน้ำหอมเปลี่ยน เสียงพูดต่าง แม้แต่แผลเป็นบนต้นแขนก็ไม่เหมือนกัน เธอเริ่มกลัว กลัวสิ่งที่อยู่บนเตียงเดียวกับเธอทุกคืน คืนหนึ่งมินแกล้งหลับ เธอแอบเปิดตาในความมืดเห็นร่างชายคนหนึ่งลุกขึ้นจากเตียง เดินออกไปทางหลังบ้าน อีกไม่ถึง10 นาทีมีเสียงฝีเท้าอีกคู่เดินเข้ามา หัวใจของเธอหยุดเต้น ชายอีกคนเดินเข้ามาแทนที่ แต่ใบหน้าคือหน้าเดียวกัน เธอรีบหลับตาแน่น น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว เช้าวันต่อมา เธอถามตรงๆพี่ทีพี่มีพี่น้องฝาแฝดใช่ไหม ชายตรงหน้าชะงักไปชั่วขณะ รอยยิ้มของเขาค้างอยู่บนใบหน้าเธอรู้ได้ยังไง มินหัวเราะเบาๆแต่ในเสียงหัวเราะนั้นสั่นเครือเพราะฉันสัมผัสได้ว่าคนที่ฉันอยู่ด้วยทุกคืนไม่ใช่คนเดียวกัน ตินเดินเข้ามาพอดี ทั้งสองยืนมองกัน สายตาพวกเขามีบางอย่างที่มินอ่านไม่ออก ในคืนนั้นมินตัดสินใจแอบตาม เธอเห็นแฝดทั้งสองเดินเข้าไปในห้องใต้ถุนบ้าน ได้ยินเสียงพูดคุยกันเบาๆและเสียงบางอย่างเหมือนมีของเหลวหยดลงพื้น เธอค่อยๆย่องเข้าไปใกล้ ไฟในห้องนั้นส่องให้เห็นเงาเคลื่อนไหวช้าๆมินยกมือขึ้นบังปากเมื่อเห็นสิ่งตรงหน้า บนโต๊ะไม้มีรูปถ่ายของเธอวางเรียงเป็น10 ใบ และข้างๆมีกล่องไม้เก่าๆเปิดอยู่ ภายในมีเส้นผมของผู้หญิง มีเศษผ้าชุดนอนที่เธอเคยใส่ และมีภาพหญิงคนหนึ่งที่หน้าเหมือนเธอแทบทุกอย่าง แต่ใบหน้านั้นซีดขาวเหมือนศพ เสียงฝีเท้าดังขึ้นด้านหลังเธอ มินเธอไม่น่ามาเห็นสิ่งนี้เลยนะ เธอหันกลับไปช้าๆในแสงไฟสลัวเธอเห็นร่างของชายสองคน ยืนอยู่ข้างกัน แต่มีเพียงคนเดียวที่ยังมีลมหายใจ ร่างของมินแข็งทื่อ เธอยืนไม่ขยับ ลมหายใจขาดห้วงเหงื่อไหลซึมทั่วแผ่นหลัง เธอมองไปยังชายทั้งสองที่ยืนอยู่ข้างกัน ร่างหนึ่งดูปกติดวงตาเป็นประกาย แต่อีกร่างหนึ่งผิวซีดขาวจนเกือบโปร่ง เหมือนร่างนั้นไม่ควรมีอยู่ตรงนี้เลย ใครเสียงของมินสั่นใครกันแน่ที่เป็นพี่ทีตัวจริง ทั้งสองคนไม่ตอบ พวกเขาหันมามองกันเหมือนสื่อบางอย่างด้วยสายตา แล้วพี่ตินก็ค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ มินเธอจำได้ไหมตอนปีที่แล้วพี่เคยหายไป1 อาทิตย์ มินพยักหน้าช้าๆพี่บอกว่าไปทำไร่บนดอยทำไม ตินหัวเราะเบาๆเสียงหัวเราะนั้นไม่เหมือนคนปกติ มันเย็นและเต็มไปด้วยความลับ ตอนนั้นพี่ไม่ได้ไปทำไร่ แล้วพี่ไปไหน พี่ไปหาศพของแฝดพี่ชาย หัวใจของมินหยุดเต้น เธอถอยหลังโดยไม่รู้ตัว ศพหมายความว่ายังไงพี่ทีตายแล้ว เสียงอีกคนตอบจากมุมมืด เสียงนั้นนุ่มนวลแต่เต็มไปด้วยความแหบพร่า ไม่ต้องตกใจไปหรอกมิน พี่ยังอยู่ตรงนี้กับเธอเสมอ มินหันขวับ เธอเห็นร่างของพี่ทีค่อยๆเดินออกมาจากเงามืด แสงไฟกระพริบสะท้อนใบหน้าซีดขาวและดวงตาที่ว่างเปล่า ริมฝีปากของเขายิ้มจางๆ แต่ไม่มีไออุ่นของคนมีชีวิต มินกรีดร้อง แต่เสียงนั้นกลับแผ่วเบาเหมือนถูกกลืนหายไปในอากาศ ตินพุ่งเข้ามาคว้ามือเธอ เงียบไว้อย่าให้มันเข้าใกล้ มันเหรอมินพูดทั้งน้ำตานั่นคือพี่ชายของพี่นะ ตินส่ายหัวช้าๆไม่ใช่และมินสิ่งที่เธอเห็นตอนนี้ไม่ใช่คน ร่างของทีค่อยๆก้าวเข้ามา กลิ่นอับชื้นของดินเน่าโชยออกมาแรงขึ้นทุกที มินมองเห็นบางอย่างไหลซึมจากปลายเสื้อของเขา สีดำข้นเหมือนน้ำเลือดที่แห้งเกรอะ ฉันสัญญาไว้กับเธอแล้วว่าจะไม่จากไปไหน ทีพูดด้วยเสียงเรียบ แม้แต่ตายไปฉันก็จะกลับมาอยู่ข้างเธอ มินทรุดลงกับพื้น เธอสั่นสะท้านทั้งตัว ไม่มันเป็นไปไม่ได้ ตินพยายามดึงเธอออกจากห้องใต้ถุน แต่ประตูไม้กลับปิดลงเองเสียงดังปัง ไฟกระพริบถี่ขึ้นเรื่อยๆจนห้องเต็มไปด้วยแสงวูบวาบ ร่างของทีค่อยๆเคลื่อนไปใกล้ เสียงฝีเท้าแฉะๆเหมือนมีน้ำไหลออกจากรองเท้า ตินหยิบมีดพกขึ้นมา อย่าเข้ามา นายไม่ใช่พี่ของฉันอีกต่อไป ทีหัวเราะ เสียงนั้นต่ำและแตกพร่า นายต่างหากที่เอาทุกอย่างของฉันไป บ้านที่ดินและแม้แต่เมียของฉัน มินมองหน้าชายทั้งสอง เธอเริ่มเข้าใจสิ่งที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมด อย่าบอกนะเธอกลืนก้อนสะอื้นที่จริงพวกพี่แอบเกลียดกัน ตินพูดทั้งน้ำตาเราเคยรักกันเหมือนฝาแฝดทั่วไปแต่พี่ทีเปลี่ยนไปหลังแต่งงานกับเธอ เขาหึงเขาหวงและไม่ยอมให้ใครแตะต้องแม้แต่เงาของเธอ เขาคิดว่าฉันพยายามแย่งเธอ ทียิ้มกว้าง เพราะมันเป็นเรื่องจริง แสงฟ้าแลบสว่างจ้า เผยให้เห็นภาพที่ไม่มีวันลืม ทีพุ่งเข้าหาติน มีดในมือทั้งสองกระแทกกันเสียงดัง เลือดสาดกระเซ็นเต็มพื้นไม้ มินร้องไห้สุดเสียง เธอวิ่งไปที่บันไดพยายามผลักประตูให้เปิด แต่ประตูไม่ขยับเลย เสียงหอบเสียงต่อสู้ดังอยู่ข้างหลัง จนในที่สุดทุกอย่างก็เงียบ มินค่อยๆหันกลับมา ร่างของตินล้มลงนอนแน่นิ่ง เลือดไหลเป็นทางยาว ที่ยืนอยู่เหนือร่างน้องชาย เขาหันมามองมิน รอยยิ้มบนใบหน้าเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นบางอย่างที่น่าสะพรึง ตอนนี้ไม่มีใครแย่งเธอไปได้อีกแล้ว เขาเดินเข้ามาช้าๆ มือข้างหนึ่งยังเปื้อนเลือด กลิ่นคาวลอยปะปนกับกลิ่นดินและกลิ่นศพเก่า มินถอยหลังจนชนผนัง น้ำตาไหลพรากเธอพูดทั้งเสียงสั่น พี่ที ถ้าพี่รักฉันจริงปล่อยฉันไปเถอะ ทีหยุด รอยยิ้มของเขาหายไป รักเหรอ ฉันไม่ใช่คนแล้วมิน ฉันเป็นสิ่งที่เกิดจากคำสาบานของคนตาย ตอนฉันจมน้ำในบ่อหลังบ้าน ฉันอธิษฐานไว้ว่าจะไม่มีวันจากเธอ เลือดของฉันซึมลงดินนั้น และมันเรียกฉันกลับมา มินกรีดร้อง แต่จู่ๆร่างของทีก็สั่นไหว ผิวของเขาเริ่มหลุดร่อนออกทีละแผ่น เผยให้เห็นเนื้อเน่าใต้ผิว ดูสิมิน เธอยังจะกอดฉันได้ไหม มินเอามือปิดหน้า เสียงหัวเราะของเขาก้องสะท้อนทั่วห้อง จนหลอดไฟแตกกระจาย เธอรีบคลานไปทางร่างของติน มือสั่นเทาเธอสังเกตเห็นมีดพกที่หล่นอยู่ข้างตัวเขา เธอคว้ามันขึ้นมาแน่น ถ้าพี่ไม่ใช่คนแล้ว ฉันก็จะไม่ปล่อยให้พี่อยู่กับฉันอีกต่อไป เธอแทงมีดเข้าไปกลางอกของทีสุดแรง เสียงเนื้อฉีกดังขึ้น ร่างนั้นชะงักแล้วค่อยๆทรุดลง กลิ่นคาวเลือดแรงขึ้นจนแทบหายใจไม่ออก ทียิ้มสุดท้ายก่อนจะพูดเบาๆ เธอทำผิดอีกครั้งแล้วมิน แสงในห้องดับลง ความมืดปกคลุมทุกสิ่ง เสียงนาฬิกาแขวนบนผนังดังติ๊กติ๊ก เวลาผ่านไปช้าอย่างน่ากลัว มินพยายามคลานออกจากห้อง แต่เมื่อแสงแรกของเช้าส่องลอดเข้ามา เธอกลับเห็นบางสิ่งบนพื้นไม้ ร่างของตินที่เธอคิดว่าตายไปแล้ว กลับลืมตาขึ้นช้าๆมิน เสียงเขาเบาเหมือนลมหายใจสุดท้าย เธอแทงผิดคน มินแข็งค้าง มือเธอสั่น เธอหันไปมองร่างที่นอนนิ่งอีกฝั่ง ร่างนั้นคือของตินจริงๆและชายที่พูดกับเธอเมื่อครู่ ใบหน้ากำลังค่อยๆเปลี่ยนรูป จากทีกลับกลายเป็นติน ไม่ มินพูดทั้งน้ำตามันเป็นไปไม่ได้ ชายคนนั้นยิ้ม พี่บอกแล้วเธอทำผิดอีกครั้ง เธอฆ่าคนที่ยังรักเธออยู่ มือของเขาเย็นเฉียบจับเข้าที่แก้มของเธอ ตอนนี้เราอยู่ด้วยกันแล้วมิน ตลอดไป เธอกรีดร้องสุดเสียง เสียงนั้นดังลั่นทั่วหุบเขา ฝนเริ่มตกอีกครั้ง ฟ้าผ่าลงกลางต้นไม้ใหญ่หลังบ้าน บ้านทั้งหลังสั่นสะเทือน หลังคาถล่ม ไฟดับสนิท และในความเงียบงันหลังพายุผ่านไป ชาวบ้านที่เข้ามาดูในตอนเช้า พบเพียงบ้านไม้เก่าที่พังยับเยิน กับร่องรอยเลือดแห้งบนพื้น ไม่มีศพไม่มีใครอยู่ในนั้น แต่มีคนบอกว่า ทุกคืนฝนตก จะได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้เบาๆกับเสียงผู้ชายสองคนพูดพร้อมกันว่า เรายังอยู่ที่นี่1 ปีหลังเหตุการณ์บ้านพังกลางหุบเขา ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้พื้นที่นั้นอีกเลย ต้นไม้รอบบ้านเริ่มขึ้นปกคลุม ดินชื้นมีกลิ่นอับคล้ายซากอะไรบางอย่างที่ไม่เคยฝังลึกพอ แต่สำหรับเกดนักข่าวหญิงวัย30ต้นๆจากสถานีโทรทัศน์ในกรุงเทพ มันคือโอกาสทองในการเปิดเผยเรื่องจริงของบ้านต้องคำสาปที่ไม่มีใครกล้าแตะ เธอขับรถมาคนเดียวในเช้าหมอกลงหนา ลมพัดผ่านเนินเขาเสียงใบไม้เสียดสีกันดังราวเสียงกระซิบ บ้านหลังนี้ยังอยู่เหรอคะ เธอถามชาวบ้านผู้เฒ่าคนหนึ่งตรงปากทาง ชายชราเงียบไปนานก่อนพูดเบาๆอยู่สิแต่ไม่มีใครเข้าแล้วนางหนู กลางคืนมันยังมีเสียงร้องเหมือนเดิม เกดยิ้มอย่างคนไม่กลัว เธอหยิบกล้องและเครื่องบันทึกเสียงขึ้นมา เสียงแบบนั้นแหละค่ะที่หนูอยากได้ ทางเข้าเต็มไปด้วยหญ้าขึ้นรก ซากประตูไม้พังครึ่งหนึ่ง ผืนหลังคาที่ยังเหลืออยู่สั่นไหวเบาๆเหมือนหายใจ กล้องในมือเกดเริ่มถ่ายเก็บทุกมุม เธอบันทึกเสียงตัวเองไว้ในเครื่องอัด ที่นี่คือบ้านหลังที่ชาวบ้านเรียกว่าเรือนแฝดเคยเกิดเหตุการณ์ประหลาดเมื่อปีที่แล้วมีคนหาย3 คน เสียงคลื่นไม่ดังเบาๆเหมือนมีคลื่นรบกวน เธอหยุดพูดหันมองไปรอบๆลมเธอกระซิบ แต่ไม่มีลมพัด เพียงเสียงบางอย่างเบาเหมือนคนพึมพำอยู่หลังหู กลับไป เกดสะดุ้งเธอหันขวับ ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เธอหัวเราะเบาๆพยายามทำให้ตัวเองไม่ตกใจ จิตหลอนมโนไปเองแน่ๆในห้องโถงเก่าเศษไม้แตกอยู่ทั่วพื้น บนผนังมีรอยเล็บขูดเป็นทางยาวหลายเส้น เหมือนใครพยายามข่วนออกจากข้างใน เกดหยิบไฟฉายส่องขึ้นไป เห็นประตูบานหนึ่งที่ยังปิดสนิทอยู่บนชั้นสอง เธอเดินขึ้นบันไดช้าๆเสียงไม้ลั่นกรอบแกรบทุกครั้งที่เหยียบ เงาในมุมมืดขยับตามไฟฉายของเธอทีละจังหวะ เมื่อถึงหน้าประตู มือของเธอสั่น แต่ความอยากรู้ชนะความกลัว เธอเปิดประตูนั้นออก ภายในห้องมีเพียงเตียงเก่าผ้าปูที่นอนขาดยุ่ย และกระจกบานหนึ่งที่แตกครึ่ง คราบฝุ่นจับหนา แต่ตรงกลางกระจกกลับใสสะอาดเหมือนมีใครเพิ่งเช็ดไว้ เกดส่องกล้องเข้าไปใกล้ ในช่องเลนเธอเห็นบางสิ่งเคลื่อนไหวอยู่หลังเธอ เธอหันกลับทันทีไม่มีใคร แต่เมื่อมองกระจกอีกครั้ง ในนั้นกลับเห็นผู้ชายสองคนยืนอยู่ข้างหลังเธอ เธอหันกลับอีกครั้ง ห้องว่างเปล่า ไฟฉายในมือดับวูบ เสียงในเครื่องอัดดังขึ้นเอง เสียงของเธอพูดซ้ำๆว่า ที่นี่คือบ้านเรือนแฝดเรือนแฝด แต่เสียงนั้นค่อยๆเปลี่ยนเป็นเสียงชายคนหนึ่ง เสียงต่ำแหบและลากยาวว่า กลับมาแล้ว คืนนั้นเกดตั้งแคมป์นอนในบ้าน เธอเปิดเครื่องอัดเสียงไว้ทั้งคืน ทุกอย่างเงียบสงบจนตี 3แล้วเสียงประตูไม้ชั้นล่างก็ดัง เอียด ช้าช้า เกดลืมตาขึ้น ไฟฉายเธอยังเปิดอยู่ แสงว่าไปโดนเงาร่างคนยืนอยู่ตรงบันได ร่างนั้นนิ่งไม่ขยับ แต่หัวของมันเอียงไปด้านหนึ่ง เหมือนกำลังฟังเสียงหัวใจของเธอเต้น เกดขยับตัวไม่ได้ ลมหายใจติดขัด แล้วเสียงฝีเท้าช้าๆก็ดังขึ้นบนบันได ทีละขั้นทีละขั้น เมื่อเธอหยิบกล้องขึ้นมาถ่าย หน้าจอกล้องกลับขึ้นข้อความว่า Memory Full ทั้งที่เธอเพิ่งล้างข้อมูลเมื่อวาน จู่ๆภาพในหน้าจอกล้องเปลี่ยนไปเอง ไม่ใช่ภาพบ้านตอนนี้ แต่เป็นภาพเก่าห้องนี้ไม่ยังสมบูรณ์ มีผู้หญิงนั่งอยู่บนเตียง และผู้ชายสองคนยืนข้างกัน ผู้หญิงในภาพหันมาช้าๆ มองตรงเข้ากล้อง ใบหน้าของเธอคือเกดเอง เสียงลมหายใจหนักดังอยู่ข้างหลัง เธอมาทำไม เสียงนั้นแผ่วเบาเหมือนมาจากใต้พื้น เกดถอยหลังไปชนผนัง แล้วบางอย่างข้างหลังเธอก็ขยับ พื้นไม้ตรงที่เธอยืนเริ่มนูนขึ้น เหมือนมีมือดันจากข้างล่าง เธอกรีดร้องพุ่งออกจากห้อง เสียงฝีเท้าตามมาติดๆแต่เมื่อเธอหันกลับไม่มีใคร แค่เสียงหัวเราะสองเสียงซ้อนกันดังแผ่วๆเรารอเธออยู่ รุ่งเช้า เธอเปิดฟังไฟล์เสียงที่อัดเมื่อคืน ตอนเริ่มต้นเป็นเสียงปกติ แต่พอถึงช่วงตี 3มีเสียงของเธอพูดขึ้นทั้งที่เธอยังหลับ ฉันเห็นเขาแล้วเขาไม่จากไปเลย ตามด้วยเสียงผู้ชายสองเสียง พูดพร้อมกันว่า ตอนนี้เธอคือของเรา ไฟล์เสียงตัดจบตรงนั้น เกดรีบกลับเข้ากรุงเทพ แต่ตั้งแต่นั้นทุกคืนเธอฝันซ้ำๆว่าอยู่ในบ้านหลังนั้น เดินในทางเดินเดิม และเห็นตัวเองกำลังถือกล้อง มองเข้ามาในกระจก เช้าวันหนึ่งเธอลุกขึ้นมาดูคลิปที่ถ่ายไว้ ไฟล์ทั้งหมดหายไปหมด เหลือเพียงคลิปเดียวชื่อว่าเรือนแฝด เมื่อเปิดดู ภาพแรกคือใบหน้าของเธอเอง ในมุมที่เธอไม่เคยถ่าย เบื้องหลังเธอ มีผู้ชายสองคนยืนอยู่ และเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นว่า ขอบคุณที่พาเรากลับบ้าน เกดพยายามใช้ชีวิตตามปกติหลังกลับจากหมู่บ้าน แต่ทุกครั้งที่เธอเปิดคอมพิวเตอร์ ไฟล์วิดีโอชื่อเรือนแฝด MP4 จะกลับมาอยู่บนหน้าจอเสมอ ต่อให้ลบกี่ครั้งวันรุ่งขึ้นมันก็กลับมาใหม่ ในคืนที่3หลังจากพยายามไม่สนใจเธอตัดสินใจเปิดมันอีกครั้ง ภาพในจอเริ่มต้นด้วยเสียงลมหายใจของเธอเอง กล้องหมุนช้าๆไปตามห้อง และหยุดที่กระจกแตกครึ่งบานนั้น แต่ครั้งนี้ภาพในกระจกไม่ใช่เธอ เป็นผู้หญิงอีกคนที่หน้าตาเหมือนเธอทุกอย่าง แต่ดวงตาไม่มีประกายชีวิต เกด เสียงของหญิงในกระจกพูดขึ้น เสียงนั้นเหมือนเสียงเธอเองแต่แหบและลากยาว เธอทิ้งฉันไว้ที่นั่นทำไม ภาพดับวูบ หน้าจอกลายเป็นสีดำสนิท เกดปิดคอมทันทีหัวใจเต้นแรง เหงื่อซึมตามขมับเธอรู้สึกเหมือนมีใครยืนอยู่ข้างหลัง เธอค่อยๆหันไป ไม่มีใคร แต่เมื่อมองกลับมาที่จอ เธอเห็นเงาของคนสองคนสะท้อนอยู่บนจอดำ ทั้งที่ในห้องมีแค่เธอคนเดียว รุ่งเช้าเกดไปหานักตัดต่อในสถานี เธอขอให้เขาช่วยเปิดไฟล์นั้นดูในระบบ แต่พอคลิปเริ่มเล่น ระบบกลับแสดงวันเวลาบันทึกว่า1 ปีที่แล้ว ไฟล์นี้ไม่ใช่ของเมื่อวานนะคุณเกดนักตัดต่อพูดมันบันทึกไว้ตั้งแต่ปีก่อน ใครส่งมาให้ เกดนิ่ง เพราะในวันนั้นเธอยังไม่เคยไปบ้านเรือนแฝดด้วยซ้ำ ตอนบ่ายเธอตัดสินใจกลับไปที่หมู่บ้านอีกครั้ง หมอกลงหนาเหมือนเดิม แต่ครั้งนี้เธอไปคนเดียวโดยไม่บอกใคร บ้านหลังนั้นยังอยู่ แต่ดูเหมือนมันซ่อมแซมตัวเอง หลังคาที่เคยพังกลับตั้งตรง หน้าต่างปิดสนิทเหมือนมีคนอยู่ข้างใน เกดหยุดยืนอยู่หน้ารั้ว รู้สึกได้ถึงแรงลมที่พัดสวนออกมาจากในบ้าน ลมเย็นจนขนลุกซู่ เธอยกกล้องขึ้นถ่าย ในเลนส์ปรากฏภาพผู้หญิงยืนอยู่ริมหน้าต่าง ผมยาวสวมชุดสีขาวซีด แต่เมื่อเธอเอากล้องลงหน้าต่างนั้นว่างเปล่า เธอผลักประตูเข้าไป เสียงไม้ลั่นดังขึ้นทั่วบ้านเหมือนมันกำลังรับรู้การกลับมาของเธอ กลิ่นหอมจางๆของน้ำหอมผู้หญิงลอยอยู่ในอากาศ กลิ่นแบบเดียวกับที่เธอได้กลิ่นในฝันทุกคืน มีใครอยู่ไหม เธอเรียกเบาๆ เสียงสะท้อนตอบกลับมาช้าๆ อยู่ เธอหยุดหายใจชั่วขณะ เสียงนั้นคือเสียงของเธอเอง เกดเดินต่อไปจนถึงห้องกระจก ในนั้นไม่มีอะไรนอกจากฝุ่นกับเงา แต่เมื่อเธอมองในกระจก ภาพสะท้อนกลับแสดงให้เห็นบ้านในอดีตที่ยังใหม่และอบอุ่น บนเตียงมีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ ใบหน้าเหมือนเธอทุกอย่าง ผู้หญิงคนนั้นเงยหน้าช้าๆแล้วพูดว่า ในที่สุดเธอก็กลับมา เกดยกกล้องขึ้น แต่ภาพในกล้องไม่ใช่ห้องตรงหน้า มันคือภาพของเธอกำลังนั่งอยู่บนเตียงเดียวกันในมุมเดียวกัน ไม่ เธอส่ายหน้า นี่มันภาพซ้อนแน่ๆ หญิงในกระจกยิ้ม ไม่ใช่ภาพซ้อนหรอกเกดเธอคือฉัน แสงในห้องกระพริบวูบ เสียงลมหายใจหนักดังรอบตัว ผนังเริ่มส่งเสียงเหมือนไม้เสียดสีกัน บ้านหลังนี้ไม่ต้องการให้ใครจากไป เสียงหญิงในกระจกพูด มันต้องมีสองคนเสมอ เกดถอยหลัง สองคน เสียงหัวเราะแผ่วดังขึ้นสองทาง จากด้านหน้าและด้านหลัง เธอวิ่งออกจากห้อง แต่ทางเดินกลับยาวขึ้นเรื่อยๆ เหมือนบ้านกำลังเปลี่ยนรูปร่าง ประตูทุกบานที่เธอเปิด จะพาไปยังห้องเดิมเสมอ ห้องกระจก กับเงาของตัวเองที่ยืนรออยู่ข้างใน เธอเริ่มตะโกน ใครอยู่ในนี้ ต้องการอะไรจากฉัน เสียงตอบกลับดังขึ้นพร้อมกันสองเสียง เธอต้องอยู่แทนเขา ภาพในกระจกเปลี่ยน กลายเป็นภาพของชายสองคนในชุดเก่าขาดรุ่งริ่ง ยืนข้างกัน และด้านหลังพวกเขามีร่างผู้หญิงยืนก้มหน้า หญิงในกระจกพูด เธอเข้ามาในบ้านนี้เพราะบ้านเรียกเธอ บ้านต้องมี คู่ เพื่อไม่ให้แตกแยก ตอนนี้เธอคืออีกครึ่งหนึ่งของเรา เกตตะโกน ไม่ ฉันไม่เกี่ยวอะไรทั้งนั้น ทันใดนั้นกระจกทั้งบานก็แตกเสียงดัง เศษกระจกกระเด็นใส่แขนเธอ แต่เลือดไม่ไหลมีเพียงแสงสีขาวว่าออกมาแทน บ้านเงียบลงทันที เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เธอยืนอยู่กลางห้องที่กลับมาว่างเปล่า กล้องในมือดับสนิท แต่จู่ๆหน้าจอก็เปิดขึ้นเอง ภาพในกล้องคือเธอ กำลังยืนอยู่ในห้องนี้ แต่ใบหน้าของเธอไม่มีดวงตา เสียงในเครื่องอัดดังขึ้นเบาๆ บ้านนี้ไม่ต้องการคนใหม่ มันแค่ต้องการคนเดิมที่กลับมา ภาพดับวูบ หลายวันต่อมา ทีมงานสถานีโทรทัศน์พยายามติดต่อเกด แต่ไม่มีใครเจอเธออีกเลย เมื่อทีมสืบข่าวตามรอยไปถึงหมู่บ้าน บ้านเรือนแฝดกลับไม่อยู่ตรงนั้นแล้ว มีเพียงที่ดินเปล่า กับกระจกแตกครึ่งบานวางอยู่กลางหญ้า บนกระจกมีรอยนิ้วมือสองคู่ รอยหนึ่งเหมือนผู้หญิง อีกคู่ใหญ่กว่าและซ้อนทับอยู่ตรงตำแหน่งเดียวกันพอดี และทุกครั้งที่มีใครพยายามมองเงาในกระจกบานนั้น จะเห็นหญิงสาวคนหนึ่ง ยืนอยู่ในบ้านไม้ ถือกล้องอยู่ในมือ พร้อมเสียงกระซิบเบาๆว่า เรือนแฝดยังอยู่ที่นี่เสมอ หลายเดือนผ่านไปหลังจากการหายตัวของเกด รายการข่าวปิดคดีเธอถูกระบุว่าหายสาบสูญ แต่ทีมเทคนิคของสถานีกลับพบสิ่งแปลกประหลาดในระบบคลังข้อมูล ทุกไฟล์ที่เกี่ยวข้องกับเธอ ทั้งวิดีโอข่าวภาพถ่ายและเสียงสัมภาษณ์ ถูกแทนที่ด้วยคลิปเดียวที่ชื่อว่าเรือนแฝด MP4 ไม่มีใครกล้าเปิด จนกระทั่งคืนหนึ่งหนึ่งในทีมงานเผลอคลิกเข้าไปโดยไม่ตั้งใจ เสียงแรกที่ดังออกมาคือเสียงผู้หญิงกระซิบ ขอบคุณที่กลับมาหาฉัน ภาพในคลิปคือห้องเก่าที่เต็มไปด้วยฝุ่น บนโต๊ะมีกล้องตัวเดิมของเกดวางอยู่ ไฟสีแดงบนกล้องกระพริบช้าๆเหมือนกำลังบันทึกอะไรบางอย่าง แล้วภาพก็เปลี่ยน ปรากฏหญิงสาวคนหนึ่งในเฟรม ผมยาวเสื้อเชิ้ตสีเดียวกับที่เกดใส่ในวันสุดท้าย เธอหันหน้ามาทางกล้อง รอยยิ้มจางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้า ฉันอยู่ที่นี่แล้ว เสียงพูดนั้นไม่ดัง แต่ดังพอให้ทุกคนในห้องควบคุมรู้ว่า มันไม่ได้ออกมาจากไฟล์วิดีโอ มันดังขึ้นจากห้องบันทึกเสียงด้านหลัง ทีมงานรีบเข้าไปดู แต่ในห้องนั้นไม่มีใคร มีเพียงจอภาพที่เปิดทิ้งไว้ และภาพของบ้านเรือนแฝดปรากฏอยู่บนจอ กลางป่าที่ไม่มีในแผนที่ใดๆอีกต่อไป แสงในห้องกระพริบหนึ่งครั้งก่อนดับสนิท เสียงสุดท้ายที่ระบบบันทึกไว้ เป็นเสียงผู้หญิงสองคนพูดพร้อมกันว่า เรือนแฝดอยู่ในทุกไฟล์ที่เล่าเรื่องของมัน